Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Ann Journey นะคะ วันนี้แอนมี pick a card ให้เพื่อนเล่นทั้งหมด สาม กองด้วยกันนะคะ มี สาม ภาพนะคะ ในหัวข้อใครคิดถึงคุณจนใจว้าวุ่นนะคะ ให้เพื่อนทำสมาธิเลือกภาพที่สะดุดตามากที่สุดนะคะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ให้กด pause ไว้ก่อนนะ ถ้าเลือกได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพนี้นะ ใครคิดถึงคุณจนใจว้าวุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ Temperance นะคะ Three of Swords Judgment แล้วก็ Three of Cups นะคะ คนที่คิดถึงคุณจนใจว้าวุ่นนะคะ คนนี้คือคนที่ คุณกับเขาอ่ะ เคยคุยกันหรือว่าเขาคือคนที่เคยพูดเรื่องอนาคตกับคุณ เหมือนกับคุณเคยตกลงกันในเรื่องของ อนาคตอยากจะแต่งงานกัน หรือเป็นคนที่เหมือนกับเคยพูดเรื่อง อยากแต่งงานเรื่องอนาคตกับคุณนะคะ คนคนนี้นะคะมีโอกาสสูงนะคะ ที่จะเป็นเหมือนเป็นพรหมลิขิตเป็น destiny ของคุณนะคะ มีความเป็นบุพเพสันนิวาสกับคุณนะคะ การที่คุณกับเขาได้มาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันขึ้น Judgment แล้วก็ Temperance นะคะ เป็นเรื่องของ พรหมลิขิต คุณกับเขาอะค่ะ อาจจะมีความเป็นเพื่อนกันได้นะ มีความเป็นเพื่อนกันแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ แต่เริ่มจากการเป็นเพื่อนมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ แล้วก็เหมือนกับมองไปยังอนาคตด้วยกันนะคะ แต่มันมีเหตุที่เหมือนกับไม่สามารถไปต่อได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคำพูดหรือว่าเป็นเรื่องของระยะทางได้นะคะ คนคนนี้มีความเป็นคนไกลจากคุณนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ห่างไกลจากคุณไปนะคะ เหมือนมีอุปสรรคเรื่องของระยะทางอะค่ะ คือเหมือนคุณกับเขาอะ มีเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดกันไปอะค่ะ เหมือนกับต้องจบกันไปเจ็บปวดกันไปนะคะ แอนมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดนะคะ ที่เหมือนกับสื่อสารกันไม่เข้าใจหรือว่าไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์มากนักอะค่ะ เหมือนเริ่มแรกอะแบบคุยกันดีถูกคอ มีความรู้สึกดีให้การมองไปยังอนาคตคุยเรื่องแต่งงานกันนะคะ พอมีอุปสรรคเรื่องระยะทางความแตกต่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าทำให้คุณกับเขาอะค่ะ ไม่เข้าใจกันแล้วก็เหมือนหยุดคุยกันไป ไม่ได้สื่อสารกันนะคะ เหมือนแบบมีเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดหัวใจกันไปนะคะ อ่า คนคนนี้ก็คือแต่ว่าเขามีความนะคะ เขามีความเป็นคู่ของคุณนะ มีความเป็น soulmate มีความเป็น เป็น destiny เป็นพรหมลิขิตอะค่ะ เป็น เป็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณกับเขาได้เจอกันนะ แอนมองว่าอย่างนี้นะคะ แล้วคราวนี้แอนดูว่าเขาคิดถึงคุณขนาดนี้แล้วเขาจะ take action อะไรไหมคะ อ่ามี Two of Pentacles นะคะ Four of Pentacles Page of Wands แล้วก็ Seven of Swords นะคะ อืม คือคนคนนี้อะค่ะ เขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตของเขานะคะ คุณเหมือนเป็นเรื่องราวดีๆ เหมือนเป็นมิตรภาพดีๆอะค่ะ ที่เขาอยากจะมีไว้ในชีวิตเหมือนเป็นความสุขความสนุกสนานในชีวิตของเขาอะค่ะ มีคุณเข้ามาเหมือนชีวิตเขาดีขึ้นนะคะ เขาส่องคุณนะคะ คนคนนี้นะ เขามีความรู้สึกหึงหวงคุณนะ มีความเป็นห่วงหึงหวงคุณนะคะ แล้วก็เหมือนกับอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ ขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เพราะว่า คนคนนี้นะคะ เขามีบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกคุณยังไม่ได้สารภาพกับคุณนะคะ เพราะว่าขึ้น Seven of Swords นะคะ เหมือนกับว่าเขามีเรื่องที่ยังไม่ได้สื่อสารออกไปนะคะ เขาอาจจะเขาอาจจะไม่ได้พูดนะคะ ว่าเออเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณหรือเปล่า แต่ว่าคนคนนี้มีความหึงหวงแล้วก็ห่วงคุณมากๆนะคะ ผ่านสื่อโซเชียลนะคะ อาจจะส่องคุณแล้วเหมือนกับเป็นห่วงคุณแล้วก็ห่วงคุณด้วยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เขาอยากมีคุณในชีวิตนะ แล้วก็อยากจะ เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คราวนี้เอ็นขอดูไพ่นางฟ้านะคะสำหรับ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ขึ้น Passion แล้วก็ Playfulness นะคะ คือเขาอยากจะบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนกับมีแรงดึงดูดกับเขามากๆนะคะ เขามี passion กับคุณมากๆนะ แล้วเวลาที่เขาอยู่กับคุณหรือว่าได้สื่อสารกับคุณนะคะ มันทำให้เขารู้สึกเหมือนเขาเป็นตัวของตัวเอง มีความสบายใจ มีความเหมือนเป็นเด็กอะค่ะ ลัคนาราศีธาตุที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ถ้าตรงกับพลังงานของคุณยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ เป็นภาพนี้นะ ใครคิดถึงคุณจนใจว้าวุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Ace of Swords นะคะ The Magician Nine of Wands แล้วก็ Nine of Cups นะคะ คนที่คิดถึงคุณจนใจว้าวุ่นนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนฉลาด เป็นคนที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ เป็นคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นคนที่ทำงานได้หลากหลายอย่าง เป็นคนที่มีความสามารถ อาจจะเป็นคนที่เรียนจบจากนอกได้นะคะ เป็น คนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ เป็นคนที่มีไหวพริบ มีปฏิภาณดี มีเสน่ห์หน้าตาดี มีคนชอบ มีคนต้องการเขาเยอะนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีดวงเรื่องความรักนะคะ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ชอบเข้าสังคมนะคะ มีสังคมนะ แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ชอบธรรมชาติ รักสัตว์ รักธรรมชาตินะคะ เป็นคนจิตใจดีคนหนึ่งนะ คนคนนี้นะคะ คิดถึงคุณนะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่คุณนะคะ เหมือนกับเคยเอาใจออกห่างเขามาแล้วอะค่ะ เหมือนกับก่อนหน้านี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยมีประเด็นอะไรกันบางอย่าง อาจจะมีการ หยุดนิ่งในความสัมพันธ์นี้ไปอะค่ะ อืม เป็นคนที่คุณกับเขาเคยหยุดนิ่งในความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ เหมือนกับคุณพยายามเอาตัวเอาใจออกห่างเขาอะค่ะ คนคนนี้นะคะ คล้ายๆกับว่าคุณอาจจะคิดว่าเขาอาจจะมี คุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขา เขาอาจจะมีคนที่เข้าหาเยอะ คุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณก็เลยพยายามที่จะเอาตัวออกห่างเขา พยายามที่จะถอยห่างจากเขานะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับจริงๆแล้วเขามีความกลัวนะคะ มีความกลัวว่าคุณจะ คุณจะหายไปจากเขาจริงๆ คุณจะไม่ต้องการเขาแล้ว คุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้ move on ไปจากคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เขายัง เขายังเหมือนกับว่าเขายังมีคุณอยู่อะค่ะ เขายังไม่ไปไหนนะคะ ยังไม่ได้ move on นะคะ ยังยึดติดอยู่ใน อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอยู่อะค่ะ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอนขอดูว่า เขาจะ action อะไรไหมคะ ถ้าเขาคิดถึงคุณขนาดนี้เนาะ คนคนนี้นะคะ โอเค ก่อนหน้านี้ที่คุณตัดสินใจเอาใจออกห่างเขาหรือว่าพยายามที่จะเหมือน พยายามที่จะไม่ ไม่สื่อสารกับเขาหรือว่านิ่งกับเขาไปนะคะ คือเหมือนกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะ ก่อนหน้านี้มันมีความไม่ชัดเจนนะ เหมือนกับเขาไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนอะไรกับคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนในความลับของเขาอะค่ะ มันยังไม่มีสถานะอะไรที่ชัดเจนนะคะ แต่คนคนนี้นะคะ เขาอยากที่จะชัดเจนแล้วนะคะ เขาตัดสินใจแล้วนะ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเด็ดขาดนะคะ เขาอยากที่จะมาตอบแทนคุณ อยากจะมา offer คุณบ้าง อยากจะมาให้ในสิ่งที่เขาไม่เคยให้ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของเงินทองหรือว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกค่ะ ที่เขาไม่ไม่เคยให้คุณนะคะ แต่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายให้เขามากกว่านะ ลัคนาราศีธาตุนะคะ ก็จะมีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ขอดูไพ่นางฟ้านะคะ แนะนำนะ Codependency นะคะ แล้วก็ Heart to Heart Conversation นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขายังรอคอยคุณอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีแค่คุณในใจแค่คนเดียวนะคะ คุณยังเป็นคนเดียวในใจของเขานะไพ่อยากจะสื่อว่าโอเค คุณกับเขาใจตรงกันนะ แล้วก็เขายังรอคอยคุณยังยึดติดแค่กับคุณนะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ ถ้าตรงกับพลังงานของคุณยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ เป็นภาพนี้นะ ใครคิดถึงคุณจนใจว้าวุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Nine of Wands นะคะ Ten of Wands Nine of Cups แล้วก็ Five of Cups นะคะ คนคนนี้นะคะ คนที่คิดถึงคุณเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่เขายังไม่สามารถที่จะ move on ไปจากคุณได้นะ เขายังคิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆของคุณ เป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานหนักมากๆนะคะ เป็นคนบ้างาน เป็นคนทำงานหนักมากๆนะ แล้วก็เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ มีความจริงใจให้กับคุณนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่คุณเหมือนกับพยายามที่จะ ถอยออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะ เหมือนกับคุณพยายามเอาตัวออกห่างเขา พยายาม ถอยห่างจากความสัมพันธ์นี้ไปอะค่ะ ก่อนหน้านี้นะ อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาจบกันไปแล้วอะค่ะ แล้วคุณก็พยายามที่จะลืมเขาหรือว่าพยายามที่จะไม่ได้คิดถึงเขาแล้วค่ะ แต่ว่าไพ่อยากจะบอกว่าคนคนนี้นะคะ คิดถึงคุณแล้วก็ยังไม่ลืมเรื่องราวเก่าๆเกี่ยวกับคุณนะคะ เหมือนกับเขาอะค่ะ อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เขายังมีความรู้สึกดีๆยังรักคุณอยู่นะคะ ยังมีความรักให้กับคุณอยู่นะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะทำอะไรที่มันทำร้ายความรู้สึกคุณนะคะ เขามีความรู้สึกว่าโอเค เขาเป็นคนที่ทำให้เรื่องทั้งหมดมันแย่แล้วก็มันพังลงอะค่ะ แต่เขาอยากจะเหมือนกับเขาอยากจะให้คุณรู้ว่า เขาจะกลับเข้ามานะคะ ต่อให้มันจะยากหรือมันจะลำบากหรือว่ามันจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนยังไงเขาก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณให้ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นเด็กในตัวเองนะ มีความเป็นเด็กหรือว่าถ้าเขาไม่ได้เด็กนะคะ เขาอาจจะเป็นคนหน้าเด็กหรือว่ามีนิสัยเหมือนเด็กนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ อืม เป็นคนหน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์ด้วยนะ แล้วก็ ลัคนาราศีธาตุนะคะ ก็จะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ แต่หลักๆจะเด่นไปทางธาตุไฟนะ ขอดูว่าเขาจะ take action อะไรไหมคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ รู้สึกว่าเขาจะคิดถึงคุณมากๆเลยนะ เป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณนะคะ Ten of Wands Five of Cups Nine of Wands แล้วก็ Four of Wands นะคะ คือ <laughs> ทุกคนคือไพ่เหมือนกันเลยข้างบนกับข้างล่าง คือถามว่าเขาจะ take action หรือจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขามีความรู้สึกว่าการที่จะเขาจะกลับเข้ามาหรือว่าเขาจะติดต่อสื่อสารคุณหรือว่าจะ action อะไรในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาแล้วนะคะ ตอนนี้นะ คือคนคนนี้เขายังมีความที่แบบว่ายังไม่สามารถ move on จากคุณได้ ยังยึดติดกับคุณ แล้วก็อยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ แต่ว่าเหมือนกับเขามีความกล้ากล้ากลัวกลัวเหมือนไม่กล้านะคะ เหมือนไม่กล้าที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ จะอยากจะจีบคุณนะ อยากจะอยากจะกลับเข้ามา บอกว่ารู้สึกดีๆกับคุณยังรักคุณอยู่ แต่เขาก็ไม่กล้านะคะ คนคนนี้อะค่ะ เขายังมีความมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ สี่ไม้เท้านะ เขายังมีความมั่นคง มีความแบบเหมือนกับ ยังไม่ยังอยากมีคุณในชีวิตอะค่ะ แล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะไปจนถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดไปไกลอยู่เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าแอนมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ที่จบกันไปหรือว่าห่างกันไป หรือคุณพยายามที่จะถอยห่างจากเขานะคะ เป็นเพราะว่าตัวเขาอะค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับบ้างานทำงานหนักมากๆ อาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ เป็นคนที่ให้โฟกัสหรือว่ามี passion เกี่ยวกับการทำงานมากกว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าในตัวคุณนะคะ เป็นคนที่บ้างานมากๆ อาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณเลย หรือว่าอาจจะไม่ได้สื่อสารอะไรให้คุณได้รู้เลยว่าโอเควันนี้เขาจะทำอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ อืม มันก็เลยทำให้คุณพยายามที่จะเฟดตัวเองออกมาจากเขาอะค่ะ อืม แอนมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ คราวนี้แอนขอดูไพ่นางฟ้าอยากจะแนะนำอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือไพ่นะคะ อยากจะแนะนำว่าอยากให้คุณน่ะโฟกัสที่ครอบครัวของคุณ คนรอบตัวของคุณ คนที่รักคุณ คนที่คุณรักค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วถ้าคุณยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา ถ้าคุณยังอยากให้โอกาสเขาอยู่อะค่ะ ก็คือไพ่ก็อยากจะแนะนำว่าให้คุณแสดงความรักกับเขา หรือว่าแสดงออกให้เขาเห็นว่าโอเค คุณยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่ คุณยังไม่ได้ตัดเขาออกไปจากชีวิตนะคะ เพราะว่าคนคนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณมากๆนะ คิดถึงคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แต่ว่าไม่กล้านะอ่าโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ ถ้าตรงกับพลังงานของคุณนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ